วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารไทยซีฟู้ดเป็นร้านที่คนกรุงเทพรู้จักกันดีค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านอาหารบ้านขุนทวีอยู่ที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นร้านที่วิวสวย แล้วก็บรรยากาศติดริมน้ำแถมจากร้านก็ยังมองเห็นวิวสถานที่ท่องเที่ยวใหม่สะพานแขวนของแม่กลองอีกด้วยค่ะ หนูที่ทุกคนต้องสั่งเมื่อมานะคะ กุ้งทอดเกลือค่ะ สูตรลับคือใช้เกลือสมุทรนะคะ กุ้งมันเยิ้มๆก้ามกุ้งก็แกะมาให้ทานสะดวกมากๆ ต่อไปคือเมนูหมึกผัดกะปิคองโคนค่ะ ผัดด้วยไฟแรงหอมกลิ่นกระทะ เนื้อหมึกเด้งๆ เคลือบด้วยซอสกะปิสูตรของบ้านขุนทวีอร่อยมาก ปลาทูพ่อโคนปลาทูแม่กลองทอดกรอบๆคลุกกับน้ำซอสกะปิพ่อโคนเป็นเมนูที่อร่อยไม่ซ้ำใคร แกงเหลืองหัวพร้าวปลากระพงพริกแกงส้มใต้รสชาติจัดจ้านก็เป็นเมนูที่ต้องเพิ่มข้าว ตบท้ายกันด้วยเมนูหมึกไข่แดดเดียวที่ไข่แน่น ๆ ที่ทุกโต๊ะ confirm ความอร่อยว่ามาแล้วต้องสั่ง จากอาหารจะอร่อยแล้วร้านยังตั้งอยู่ในบ้านเก่าของท่านขุนทวีเป็นบ้านปูนหลังแรกในแม่กลอง ที่ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลอง ลูกค้าทุกท่านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศเป็นร้านที่เหมาะสำหรับการพาครอบครัวมาทานข้าวจริง ๆ ค่ะ